ได้รับของแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวการใช้งานให้ดูเลย สักครู่นะผมต้องประกอบก่อน ดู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  ผมได้มา แพ็คมาดีครับมีไอซีลลมด้วยนะ ผมได้มาในราคา พร้อมค่าส่งเสร็จสรรพก็ประมาณเจ็ดร้อยทอนอยู่แปดบาทนี่มั้ง เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง ครับผม ก็เรียบร้อยครับ พัดลมโซล่าเซลล์ในราคาหกร้อยกว่าบาท จากปกติพันกว่านะมาลดราคานะตอนนี้ ใน Lazada ไปจิ้มดูได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น มีสอง speed นะ speed หนึ่ง speed สอง speed นะครับแล้วก็ power on off นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น จ่ายไฟเก้าโวลต์นะครับ ใช้ไฟเก้าโวลต์ได้มาจาก Solar cell แผงนี้นะครับ มีห้าโวลต์เอาด้วยนะครับ ชาร์จมือถือนะ แล้วก็หกโวลต์เป็นไฟนะครับ หลอดไฟ ตอนนี้ไปเปิดไฟ แอล อี ดี ด้วยเลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดมันมืดนะ เปิด ถ้าใช้ไฟหลายอย่างมันก็จะหน่วงกันนะครับ นี่ก็ลมก็แรงมากนะครับ ก็มันก็ไม่แรงมากอะไรนะครับผมก็นี่ นี่นะ นะ โอ้โหโอ้โห ดูเพื่อน อันนี้ทดสอบนะครับ อันนี้ไม่มีลมนะ โอ้โห ปิวเลยเพื่อนปิวเลยปิวเลย ไม่มีลมนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับในราคาหกร้อยบาทใช้ยันลูกบวชนะครับ ไว้ด้วย ในโทรศัพท์อาจจะหมุนไม่เร็วนะครับเป็นการหน่วงการจับภาพนะครับ ไงก็ จบคลิปเท่านี้ครับ ทุกคนอาจจะถามว่ายายทิพย์อยู่ไหนนะครับ นั่งขายของอยู่ข้างนะครับ อ๋อหลับครับแกหลับแกทำเป็นหลับไปเฉยครับ <laughs> นี่ครับแกก็กินเสร็จแล้วแกก็หลับครับ ไม่มีอะไร โอเคครับพัดลมโซล่าเซลล์ก็ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้ทั้ง ไฟบ้าน และ Solar cell ซึ่งตอนนี้ขายของอยู่แดดแรงมากนะครับ อย่างน้อยก็เย็นนะครับตอนนี้ ผมแล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้สองดวงนะครับ นี้ มองแปง พอได้อยู่ ครับผม แต่ หกโวลต์ แอล อี ดี หกโวลต์ ผมจะให้ ผมจะให้พ่อที่บ้านแกดัดแปลงนะครับ ใส่หลอดหกโวลต์ใหม่ แค่นี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เย็นอยู่เย็นอยู่ เจ้าแม่เจ้าวะ very good ไหม